มีโรงทานบ้านท่านบุญดำนะครับเป็นขนมของแห้ง หมากคู่เชี่ยวนะครับผู้ใดมักเที่ยวหมาก
เดี๋ยว เอานะครับ ที่รถเล่านะครับวันนี้นะ ถือว่าเป็นบุญทางวัดป่าแสงทองเฮา ก็มีผลเลย
ศาลานะครับ ทางศาลา ศาลาพักญาตินะครับเป็นหลังคา อันนี้เป็น
ก็ยันติดผม
โอ้ยเอาหน้า
ขายดีนะครับผม ประกวดงานกลุ่มในที่หนึ่งนะครับประกวดงานกลุ่มในที่หนึ่ง ความเหม็นของประแดก
ครับ สายธรรมยุทธ์ของเฮาครับ ครับครับคือครับนับครับ
จังใดก็หลายเป็นบุญบารมีนะครับทางวัดเฮาครับคุณเจ้าคนเดียว
มีหนึ่งดวงตา
มา ถึงวัดที่
15 พระอดิศักดิ์ กันตะปัญโยดวงมณี 16 พระไพวัน กันตมโนดวงมณี
ของวันสมิทบ้านป่าปูน หมู่3ตำบลห้วยเจื้องอำเภอกุมภาวานะครับร่วม
เอาขึ้นมา
ครับ
อันนี้ก็แซ่บ
แม่สังวรขานมานะครับของครอบครัวกับของโมทนาสาธุนิสัยนะครับนี่ในการหลักครูในการหลักครูให้นะครับ
กินจนเหมือนสิสดหอน้ำยัน
เจ้า
เอาอันนี้ตำให้แล้ว ถ้าอยากไม่ก็ให้แม่ออกกันนั่งตำให้เด้อ
ร่วมทำบุญกับทางวัดป่า
เอาไม่ได้คือสบายแต่ก็ได้กินมื้อนี้แม่
ก็ ฝากประชาสัมพันธ์ถึง รถนะครับรอใจเย็นๆก่อนนะครับคือได้
เจ๊พอดีก็เอาไปแล้วนะเอาแต่สิ่งดีๆไปนะครับตอนนี้ขอประกาศประชาสัมพันธ์นะครับ กับ พี่น้อง
เอาได้หอดงัวได้หอดคนได้หอดหมาก็ อุ้ยเดี๋ยวเจ็บนะ
ป่าสายแก้วรังสีหนึ่งรูป
พัฒนานิต ราชวงศ์เหว วัดป่า
วัดป่าทรงธรรมบ้านดอนแคนนะครับ วัดป่าทรงธรรมบ้านดอนแคน 500 เท่าไหร่นะ
มาเด้อ มาเด้อ
560 บาท สาธุ
เผ็ดเผ็ด
พระวัดหนองวัด
พัทยา สุรัตน์กุลนะครับ ขออนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะครับ สาธุ คนเดินมาลง
ท่านแห่งเย็นดีนะครับ เชิญญาติธรรมมานั่งฟังทางนี้ก็ได้นะครับ หรือสะดวกฟังทางไหนก็ได้ ฟังอยู่ล่างอยู่
พระ
อ๋อ ครับ หน่วยงานของ ครับ แล้วก็หน่วยงาน
หมดแล้ว มะละกอ มะละกอ 20 โล
เอาทางไหน ไปทางพุ้นติ
ทำไมต้องทำหลายเนาะ เอาไป
ค่ะ สองดวงตาเหลืออยู่นะคะ 1 ชั่วโมง 20 นาทีแล้ว
นะครับ โรงทานตำส้มมะละกอของคุณอนุรักษ์ไพศาล คุณปริญญาวัน หูตศาสตร์นะครับ
นะครับ ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแสง เป็นจำนวนเงิน 500 บาทนะครับ ขอสาธุอนุโมทนาบุญกันนะครับ
300 บาท 300 บาทนะครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญนะครับ เป็นทานตำหนาเป็นใดครับ คนไหนคนไหนคนใจผู้แสดงนะครับ ถวายกัณฑ์เทศน์แก่พระคุณเจ้าก็สามารถได้ที่ผมนะครับ เอาเดี๋ยว วัดป่า
สวัสดีค่ะ
เป็นเงินจำนวนเงิน 1,720 บาท 27 บาท โอ้ ครับ โอ้ ครับ สาธุ
แก้ว วัดป่าแก้วรังสีนะครับ 600 บาทก็
ทุกท่านเลย สิ่งไหนที่มันขาดตกบกพร่องนะครับ หรือว่าบ่ถูกใจก็ต้องขอกราบประทานอภัยนะครับ ด้านทิศใต้นะครับ เพิ่นก็มีสถานที่นะครับ ว่างหลายนะครับ ว่างหลายนะครับ
พัทยา ที่คุณนะครับขออนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะครับสาธุ คุณบุญมาลง บ้านโพสง่ามาร่วมอนุโมทนา500 บาทก็ขออนุโมทนาสาธุบุญนะครับ สาธุได้แม่เด้อผมนะ
ศาลาพร้อม 80 90 99%แล้วตอนนี้ ส่วนตอนนี้กำลังทบทวนทางที่อำเภอ
ทำบุญทำทานร่วมกันครับ วัดป่าแสงทองก็ขาดตกบกพร่องหลายอย่างครับแต่ที่แนวสร้างอยู่รถ
โชติวัฒน์เมธากร เจ้าวาดวัดความสวยคณะตำบลอำเภอพิมาย
อันนี้คืออะไรครับ
ด้วยความเคารพเป็นอย่างยิ่งพระเถรานุเถระ
กัณฑ์เทศน์นะครับให้ถวายพระคุณเจ้านะครับก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกได้โปรดบันดาลประทาน แม่บุญมี เชิญนะครับด้านนี้นะครับพี่น้องญาติโยมนะครับท่านที่ผู้ที่มีจิตศรัทธาอยากร่วม อนุโมทนา กัณฑ์เทศน์ถวายพระคุณเจ้า100 บาทก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับ แม่หนูคิดอาศีคุณพ่อสมพร ชินจอหอของครอบครัวถูกไหม ชินจอหอ นั่นมันคือผู้เขียนประจำเลย นะครับนี่หอ ข้าง ในเขียนผู้หน้าความกองทั่วอีก100 บาทนะครับถวายเป็นกัณฑ์เทศน์นะครับก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับแม่เขียนภูนา
เมตตามาลง ที่อำเภอหนองแสง ซึ่งปีนี้ได้ เมตตาวัดแสงทอง
นะครับผู้ใดพี่น้องผู้ใดมีจิตศรัทธานะครับเห็นลงทานกับมาลงซื้อนะครับเดี๋ยวผมจะประชาสัมพันธ์ให้ นะครับก็จะร่วมมากกับต้อนรับกับที่ ลดการค่าใช้จ่ายได้นะครับ สำหรับวัตถุประสงค์นะครับเรื่องรายรับรายจ่าย
เป็นศาสนาพุทธต้นตามมาอยู่หันนะครับเมื่อนี้เพิ่นบินมาจากอินเดียมาเฮ็ดบุญน้ำเฮานะครับก็คุณ จากทางวัดป่า แสงทองเราก็ยังเปิด คอยทานน้ำใจจากพี่น้องอยู่นะครับก็สามารถร่วมบริเคียนแล้วก็ ราธนานิมนต์ขึ้นทางศาลาเลยนะครับคือยังเหลือเวลาอีกประมาณไม่ถึง20 นาทีนะครับ
ได้ไหม
เฮียนบ่ได้นอนในมือแรกเนี่ยเอามาไว้กับทางกองอำนวยการนะครับเป็นกุญแจบ้าน
ไปกินตำบักหุ่ง
กุญแจบ้านนี่อะไรจังใดก็หลายเป็นบุญบารมีนะครับทางวัดเฮาครับคุณเจ้าเพิ่นได้มา
มีหนึ่งดวงตา
ก็เพิ่นออกมา เห็นวัดเห็น
เลิศเป๊ะ เลิศเป๊ะ
การระวี การระวี ครับ หน่วยซิลเฮามี เบิ่งแยงพี่น้อง ดูแลพี่น้อง บ่ต้องว่าของในรถสิหาย มื้อนี้ทีมงานเข้มแข็งนะครับ หัวหน้า ธ.ก.ส. เพิ่นนะครับ ไปร่วมทำบุญกับทางวัดป่าแสงทองเราก็ขออนุโมทนาสาธุบุญนะครับ ท่านหัวหน้าชัยรัตน์ ของครอบครัว 500 บาท แม่สัน คุณก้อย ของครอบครัว 500 บาท พ่อฉลอง แม่นวล นอกคงเอง ของครอบครัวอีก 100 บาท